บางทีเราคนพูดตรงไงคนพูดจริงเรื่องจริงเรื่องตรงก็จะดูผิดไปหมดนะคะ บางคนคนแบบว่านิ่มๆใสๆก็จะดูถูกต้องก็แล้วแต่ค่ะเวลาอีกหน่อยเวลาก็จะพิสูจน์ความจริงออกมาเอง ถ้าไม่หยุดก็ได้ เพราะจะถือว่า เราบอกคุณแล้วไง <laughs> ยังไม่รู้สึกตัว ใช่ อะไรนะ ติ่งอีกบ้านได้ทีขยี้สเละมันเราไม่เห็นไงแล้วว่ามันขยี้อะไรแต่ถ้า ตัวต้นเรื่องไม่ห้ามหรือไม่อะไรนะคะ คุณได้เจอกันแน่แค่นั้นแหละเราก็จะเปิดให้คุณดูว่าเขาทำอะไรมาบ้าง ทำไมเราจำเป็นจะต้อง พูดง่ายๆเราเชิญให้เขาออกอะค่ะ แค่นั้นเอง
ไม่ได้ลาออกนะ
ไม่ได้ลาออกนะคะเราเชิญให้เขาออก
เออพูดกันตรงๆแค่นั้น
ถ้าคุณมาโจมตีเรามากๆเราก็จะเปิดคุณดูว่าเขาสร้างเรื่องอะไรไปบ้างนะคะ แล้วถ้าตัวต้นเรื่องไม่ห้ามคนของคุณว่าหยุดนะหนูผิดเอง เราก็ เราก็จะต้องจำเป็นจะต้องปกป้องตัวเองบ้างอะค่ะ เราทำดีที่สุดแล้วนะเราจะไม่เป็นผู้ใหญ่ที่กลั่นแกล้งเด็กนะคะแต่ถ้าคุณไม่ออกพูดว่าแฟนคลับหนูไม่ต้องไปว่าเขานะหนูผิดเอง ก็ได้นะคะ เราชัดเจนมาตลอดเราไม่เคยว่าใครเลยเราไม่เคยแค่คุณทำงานให้เราเราจ่ายตังค์ให้คุณคุณทำงานให้เราเต็มที่เราก็ไม่ได้ว่าใช่ มันไม่หยุดอะเพราะอะไรเพราะที่คุณไม่หยุดอะคุณเป็นเพราะอะไรคุณอยากหน้าง่ายกันปะล่ะ คุณจำไว้นะมันไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรหรอกคุณที่คุณเคยไว้ใจเขาอะสักวันคุณขัดคอเขาอะ ความทั้งหมดที่คุณเคยสร้างไว้มันก็แตกออกมา ความจริงก็คือความจริงใช่ ถ้าคุณไม่หยุดนะแล้วคุณก็คอยดูกัน ใช่ค่ะคนพูดตรงคนโวยวายจะมองเป็นคนผิดแต่คนนิ่มๆจะถูกตลอดจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะคุณเคยได้ยินคำว่านิ่มๆสนิมกินในไหม น้ำนิ่งไหลลึกอ่ะคุณเคยฟังกับมันไหมสุภาษิตพวกนี้มันใช้ได้อยู่จริงนะคะมันมีอยู่จริง คุณจะมาโจมตีเราเรื่องอะไร ฮะ เราไปทำอะไรให้อยู่ดีๆไม่มีเด็กผู้ใหญ่ที่ไหนเขาจะรังแกเด็กหรอกค่ะ เราเตือนแล้วนะเราพูดแล้วนะว่าเราไม่อยากทำ เราเตือนแล้วนะ แต่คุณก็ไม่หยุดคุณจะพูดให้ได้สวรรค์วิมานอะไรคะทั้งๆที่คนของคุณน่ะก็ผิดอยู่แล้ว เขายอมรับผิดด้วยทั้งคู่เขาด้วยเขายอมรับผิดด้วยเมื่อวานนะก่อนที่จะเชิญเขาออกเนี่ยเราโทรคุยกันด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็คือโทรแบบประชุมสายเลยดีกว่า แล้วก็ยังว่านู่นอีกด้วยซ้ำ ประชุมสายเนี่ยมีแพรอยู่ในนั้นนะคะคุณไม่ถามแพรได้เลยอันไหนๆพูดก็พูดเลยเลยดีกว่า เขายอมรับผิดกับเราด้วยซ้ำ ว่าเขาทำจริง แล้วเขาก็พูดด้วยว่า เขามีหลักฐานหมดแล้วหนูจะแก้ตัวอะไรได้เขาให้พักงานหนูคงต้องพัก <laughs> แต่พวกคุณจะไม่หยุดโจมตีเนี่ยคุณเป็นอะไรคุณรู้ความจริงกันเปล่า โฟด้วยค่ะโฟก็คุยกับเรา นะคะ เอาให้กระจ่างไปเลยในเมื่อคุณไม่หยุดโจมตีแล้วก็คุณก็จงรู้เอาไว้นะคะว่าเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้ ก็คือ ประเด็นน่ะมันคือว่า
เอาแค่นั้น
ไม่ต้องแค่นั้นแค่นี้ละ
อย่าเพิ่งไปพูดเลย
ถูก
ไปคนแฟนคลับมันไม่เกี่ยวกับเราอะไม่ต้องรอเราไม่ต้องไปพูดเองเพราะคนเดี๋ยวให้มัน นี่เอง พูดแค่นั้น
นี่ก็ห้ามอยู่นั่นแหละไม่ให้พูดไม่ให้พูด
พูดแค่นั้นแล้วพอแล้วแค่นั้นก็พอแลู้วอย่าไป
ถ ก
นี่เยอะ แค่นั้นเขาก็รู้แล้วไม่ต้องไปเล่าให้เขาฟังหมดเดี๋ยวเขาตัดคลิปไป แค่นั้นเขาก็รู้แล้วต้องไปฟังแค่คอมเมนต์คอมเมนต์เดียว ไม่เถอะ
คุณพ่อเขาไม่ให้พูดค่ะคุณพ่อเขาค่อนข้างจะ เซฟว่าไม่ต้องพูด
ก็ฟังที่คนพูดมันอยากรู้
คือฟังอ่ะคือฟังเข้าใจป่ะที่เขาทนไม่ได้คือทางนู้นมันโจมตีกูเข้าใจป่ะ
โจมตีอะไรอ่ะ
โจมตีว่ากูเนี่ยเป็นคนผิดเข้าใจไหม
มันก็ต้องรอดูอยู่ที่มันต้องเดี๋ยวต้องดู
ก็ตัวมันไม่ไปห้ามล่ะ
มันต้องไลฟ์ออกมาไลฟ์พูดให้ถูกต้อง
มันต้องพูดสิ เขาบอกคนบอกเอาพ่อไปเก็บเดี๋ยวนี้
ใช่ไหมเขาอยากจะให้มันระเบิด
ก็ใช่ไง ก็โจมตีกันไปเอางี้แล้วกัน โจมตีกันไปแล้วถ้าไม่หยุด
คือมันเป็นคนดูมันไม่ใช่ตัวมันไม่ได้ตัวของตัวคนก็เรื่องไม่ได้มาพูดอะไรเราก็ต้องอย่างไม่ต้องพูด เขาก็นั้นมันคนดู แล้วให้แฟนคลับเรา
นี่มึงพูดเองเลยอ่ะพูดอ่ะ
ใช่ แล้วให้แฟนคลับเราเข้าไปเขียนนู่นดิ
ถูก
เลยหาว่าผู้ใหญ่ใจเด็กอย่างที่เขาพูดนี่แหละ
ใครพูดกูพูดเอง
เขาเปิดความหมายมันนั่นแหละ เพราะมาตัวคนก่อเรื่องมันยังไม่ได้พูดอะไร
เอางี้แล้วกันค่ะคุณพ่อเขาบอกว่าถ้าให้คนนั้นเขาพูดก่อนถ้าเขาพูดไม่จริงเราค่อยว่ากัน จบหยุดหุบปากอย่างนี้ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะและที่โจมตีเราอ่ะคุณไม่รู้เรื่องอะไรคุณจะมาโจมตีเลย คุณไม่รู้อะไรจริงก็จะมาพูด ใช่ มันบางทีเราก็มันเคี้ยวเหมือนกันแหละ
เข้าใจ คุณต้องคิดเอาใหม่ว่า
อือหือ
ถ้าคนไม่ผิดอ่ะเขาจะถูกไล่ออกเลยเออแค่นั้นแหละ ถ้ามันเป็นคนดีอะกูจะไล่มึงออกไหม
เนี่ยมึงเนี่ยที่มึงพูดอะเยอะกว่ากูอีกเนี่ยที่มึงพูดอะเยอะกว่ากูอีก
แค่นี้ เออ เนี่ยเขาเรียกว่าพูดเปรียบตัวให้กวางเนี่ยถ้าดีแล้วกูจะไล่ออกไหมล่ะแค่นั้นเองเข้าไล่ไปเลย
ทัวร์ไปลงพ่อเลยเหรอ
อืม
ไปลงตะนึกเลย
มันก็ต้องแค่นั้นแหละ คนไม่ดีมันก็ต้องอยู่ไม่ได้
นี่พ่อเริ่มขึ้นแล้วทีแรกก็พ่อจะไม่พูดเลยนี่พ่อพูดสมดไปแล้ว สรุปแล้วมึงพูดนะเนี่ยกูไม่ได้พูดนะเนี่ย
รำคาญ
อ้าว ปล่อยไป เรามีจริงนะคะเรามีหลักฐานจริงๆไม่ใช่ไม่มี ถ้าคุณโจมตีเรามากเราก็เปิดให้ดูให้คุณหงายท้องกันไปเลยแค่นั้นเอง
แค่นั้นแหละ
เนี่ยสรุปแล้วใครเป็นคนพูดเนี่ย <laughs> สรุปแล้วใครพูดเนี่ยสรุปแล้วพ่อพูดเองกูไม่ได้พูดสักคำ <laughs> ขายกลุ่มปิดดีกว่าค่ะ 2,400 คน รำคาญเสียงแข็งซะด้วยนะ พ่อพูดหมดไปแล้วสรุปแค่นั้นนะคะ ก็มีตบท้ายด้วยนุ่นนิดหน่อย คนบอกพ่อมานั่งหน้ากล้องเลย ใช่ ครูบารมีพ่อบอกใจเย็นเดี๋ยวพ่อจัดเองนี่แน่ สรุปแล้วพูดเองโถ่เอ้ย คนเราเขียนหามากอย่าพูดไหมอย่าพูดสรุปแม่งพูดเองหมดเลยคนดูบอกสรุปพ่อพูดอยู่คนเดียวเขายังไม่ได้พูดอะไรเลย
พูด พูด เขาบอกพวกนี้คือทำคนดีเลย
น่ะพูดต่ออีกรอบแล้วอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคนบอกว่าพ่อนี่สรุปแล้วแม่ไม่ได้พูดนะคะนี่พ่อพูดนะคะ
ทำคนดีเขาจะไล่ออก แค่นั้นคือจบ
โถทัวร์ไปลงพ่อแล้วค่ะ ใช่ มันเคี้ยว เราผ่านอะไรกันมามากมายค่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแม่ไม่ได้กลัวอะไรหรอกค่ะ เพราะเราถูกอะเราเถียงอะไรได้เต็มปาก